จ้ะน้องทอดจ้ะ ไอ้มันน้องทอดกินเรื่องแล้ว ว้าย ดู ติ๊กต็อกอยู่เมื่อเช้านี่ ดูที่เอาหมาไปโรงพยาบาลน่ะ
โอ้ย รถอะไรป้ารถอะไร
ดูสามร้อย
ร้อย
ไม่ได้ดูหน้าเลย
ลูกค้าประจำ
ซื้ออะไรคุณแม่
จ้ะ
ซื้อน้องงัวน้องงัว
เอาที่หกโล
หกโลจ้ะ ใส่นี่ นี่ มีตัวซีนใช่ไหม
มีค่ะ
ร้านนี้ซื้อประจำ แล้วจะไปหนึ่งน้องงัวครับไปไปหนึ่งน้องงัวกิน
ห่วงลม ลมเลย
แล้วลุงอ่ะ
ลุงไม่ค่อยสบายอยู่บ้านเป็นมะเร็ง
บ้าน ก็กิน หายไปๆแล้วของ ของแข็งแรง มาต้องแข็งใจ
หลานพิการด้วย นั่งไม่ได้ อืม
มีที่สแกนไหม สแกนได้ไหมป้า
ได้ ของแม่ป้าแถมให้เด้อ
ไหน
ของแม่ป้าแถมให้
โอ้แถมให้อ๋อจากจากขอบคุณมากจ้ะ
เช้านั่งดูอยู่เอาหมาไปโรงพยาบาล
ขอบคุณมากนะคะ สักสองรอบ เออ โอเค ถ้าบอกกล่องแถมแต่ค่าสติ๊กเกอร์ขอได้ไหมมึงพันไปรอบ ไปอะไรป้า
พันแปดค่ะ
เอานี้ไปฝากเนาะคุณพ่อไมกี้นะ ไปฝากค่ะพ่อไมกี้สักถุง ก็ช่วยไปทอดกิน อันนี้ไข่ปลาอะไร
ไข่ปลายี่สกค่ะ
โอ้ กินไม่เป็นอ่ะ
เอาไปต้มยำไปนึ่งอร่อย
นี่ทุกคนมาดูแล้ว ไข่ปลาแล้ว
นี่ไงหนู
ปลาสลิดตัวสวยๆเลย สั่งไว้สิบห้าโลแล้วก็ปลานิลเดี๋ยวมาดูนี่ได้
ปลานิลอยู่กับด้านล่างค่ะ
นี่ไง ปลานิลทุกคนเนี่ย สิบห้าโล
ปลานิลปลานิลนั้นแพ็คเลยครับปลานิล
จ้ะ ปลานิลใหญ่อันนี้ สิบตัวใช่ไหม
สิบตัวค่ะสิบห้าโล
น้องหล่อนะแต่เขาผอมนะ เนาะ
เขาเอามาปล่อย
ใช่ไหม
เอามาปล่อยเมื่อเช้าเนี่ย
ตายแล้ว น้องถึงได้เดินวน หนูมานี่ลูก มานี่แล้วหิวข้าวเปล่า ให้อาหารเขาบ้างนะหนูนะ
เออเขามีคนมาให้ตลอดค่ะเมื่อกี้ก็มีพี่เขาเอามาให้ค่ะ
เพิ่งถูกปล่อยเมื่อเช้าเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานเขาไม่อยู่
ตายแล้ว
เมื่อวานไม่มีค่ะ เออเมื่อวานก็มีมาสองตัวเมื่อวานตอนเย็นๆเอามาปล่อยสองตัว เพราะว่าถ้าเกิดมาปล่อยแถวเนี้ยจะมีพวกพี่ใจดีเขาเอาอาหารเม็ดมาให้อาหารข้าวมาให้ใช่เขาจะมาให้ทุกวัน
มีคนที่เขาให้อยู่ใช่ไหม
นี่คือตัว
แต่ละถุงไม่เท่ากันเพราะว่าเขาใส่ไซส์ใหญ่ใส่เล็ก
อันนี้อันนี้ปลาบึกเหรอ
ปึกค่ะ
ดูมาดูดิ แต่ว่าเรากินไม่คุณแม่ไม่กินไงปลาบึกอ่ะ
เข้ากับหน้าเราเลย
ปลาบึกปลาอะไรนะ ปลาคังปลา ปลาที่เป็นปลาหนังอ่ะพี่ไม่กิน
อ๋อค่ะ
ปลาหนังหนาๆน่ะ
พี่ทานปลาเนื้ออ่อนไหมคะ
เนื้ออ่อนกินเนื้ออ่อนกิน อันนี้ปลากดนะนี่
โลแล้ว
ถูกไหม
แล้วเดี๋ยวใส่เอง
อันนี้ปลากดอะไรนะ
กดคังค่ะ
กดคังใหญ่เลยนะ
อันนี้ด้านนี้เป็นกดคังค่ะด้านนี้เป็นกดเหลืองค่ะกด
อืม
กดเหลืองเนี่ยแกงใส่หน่อไม้ดองอร่อย
โอ้อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลากระโฮค่ะ
โอ้
สาวบางโพนั่นโก้จริงๆอ๋อไม่ใช่อันนี้ปลากระโห้ปลา
ว้าย โอ้ยเดี๋ยวนะ
ห้าก็สิบห้า
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
อันอันนี้ เขาไอ้นี่แล้วใช่ไหม
ตายแล้วนี่
โอเคโอเคเดินขอหน่อยดิพี่ขอหรือวางให้พี่หน่อย
เพื่อนไหมคะ
พี่จะขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง มีเพื่อนนะ
ระวังนะคะ
อ่ะอันนี้เราก็เรียกปลากระโห้ของจริงจ้ะ ตัวนี้กิโลนะสิบสองสิบสามโล
ปลากระโฮ สิบสามโล
สิบสามโล โอ
เขาเรียกบางคน้เรียกตะโกกไทย
อ๋อ
ได้
อันนี้ค่ะอันนี้โลเท่าไหร่
โลละร้อยค่ะ
โลร้อยโลร้อย
ปลานิลแพ็ค
แม่ไปล้าง
อือหือ
ล้างมือล้างมือ
ดูดิมันเป็นปลาเขื่อนนะ
จ้ะ ตัวแน่นแน่น
เนื้อมันจะเป็นยังไง
คล้ายๆปลาตะโกกเลยค่ะพี่มัน